ครับมาดูเรื่องของต่อไปการเปลี่ยน slide นะครับประชาสัมพันธ์ที่อยู่ข้างเว็บนะครับเว็บศรีธาตุนะครับผมก็จะได้แก่ slide ที่อยู่ข้างเว็บนะครับ ก็จะมีส่วนที่หนึ่งนะครับ เป็น slide ประชาสัมพันธ์ภารกิจสสอศรีธาตุนะครับ แล้วก็เยียวยาอยุธยาเป็น slide ด้านข้างสอง slide นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ slide ประชาสัมพันธ์นะครับ อาจจะมีส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองประชาสัมพันธ์ส่วนที่สองประชาสัมพันธ์ส่วนที่สามนะครับผม ตัวนี้วันนี้จะสอนนะครับเรื่องการจัดการ slide พวกนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ล็อกอินที่บัญชี Google นะครับผมจะเห็นว่าพอล็อกอินไปแล้วก็สังเกตดูที่มุมนะครับด้านข้างเป็นล็อกอินด้วยบัญชีของสสอศรีธาตุนะครับแล้วก็มาเปิดเว็บที่สสอศรีธาตุนะครับ แล้วก็เลือกที่แอดมินนะครับเมนูแอดมินนะครับที่ตรงนี้หรือนะครับเมนูแอดมินที่อยู่ ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วให้มาดูที่ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับการแก้ไขรูปนะครับ ให้มาดูที่ slide นะครับ เราต้องการที่จะแก้ไข slide ส่วนที่ส่วนไหนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีให้สมมุติแก้จะแก้ไข slide เปลี่ยนรูปใหม่ใน slide ประชาสัมพันธ์ชุดที่หนึ่งนะครับ ก็คลิกเข้าที่ slide ชุดที่หนึ่งนะครับหน้าจอจะกระโดดเข้าไปที่จำนวนภาพทั้งหมดที่มีอยู่ใน slide นะครับ การแก้ไขการเพิ่มรูปนะครับ ให้เราเลือกเพิ่มรูปก่อนนะครับ เลือกเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปภาพ อ่าทีนี้การเพิ่มรูปเราสามารถเลือกรูปภาพโดยคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเมนูให้เราเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ภาพนะครับ ที่เราจะอัปโหลดขึ้นนะครับ พอเราเลือกภาพนะครับ พอเราสมมุติว่าอ่าเราได้ภาพที่เราจะอัปโหลดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกภาพภาพนั้นนะครับ แล้วเราก็สั่ง Open นะครับ มันก็จะกระโดดภาพขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะเริ่มอัปโหลดนะครับ พอเราอัปโหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อย ให้คลิกที่ตกลง นะครับอ่าคลิกที่ตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นภาพนะครับ จะขึ้นภาพให้นะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ทีนี้การเอาภาพเดิมออกนะครับ การเอาภาพเดิมออกให้คลิกที่ภาพนั้นนะครับ ภาพที่เราต้องการเอาออกนะครับ แล้วก็เลือกที่การทำงานนะครับ การทำงานแล้วก็ ลบรูปภาพนี้นะครับ ข้อควรจำนะครับ ก็คือห้ามลบอัลบั้มนะครับ เพราะว่าอัลบั้มนี้จะเชื่อมไปยังเว็บไซต์ของสสอนะครับ ให้สั่งลบทีละภาพนะครับ ลบภาพนี้นะครับ แล้วก็ก็จะขึ้นภาพไปเรื่อยๆ แล้วก็ลบภาพที่เราไม่ต้องการออกนะครับผม แล้วก็เพิ่มเพิ่มภาพที่เรา ต้องการที่จะนำให้ขึ้นเป็นชุดใหม่นะครับ ขั้นตอนเพื่อไม่ให้ เกิดการสงสัยหรือ เกิดข้อสงสัยหรือสับสนในระหว่างการทำงานให้อัปโหลดรูปภาพก่อนนะครับ อัปโหลดรูปภาพเข้าไปทั้งหมดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสั่งลบรูปภาพที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ในการอัปโหลดรูปภาพควรจัดการ resize นะครับ ปรับขนาดรูปภาพให้ลงขนาดเล็กก่อนนะครับ การปรับขนาดเล็กก่อน เพราะว่าถ้าเอาขึ้นไปแล้วจะทำให้พื้นที่บนอินเทอร์เน็ตนั้นเต็มครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ภาพที่อยู่ในช่องประชาสัมพันธ์นะครับ ช่องที่หนึ่งตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพใหม่ตามที่เราต้องการ ครับ